สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บนสะพานข้ามคลองแสนแสบ เรือโดยสารในคลองแสนแสบนะครับก็วิ่งมา ด้านบนนะครับก็เป็นเส้นทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองถ้าที่มองดูนะครับมีการติดตั้งทางเดินฉุกเฉิน แต่ก็ยังไม่มีการติดตั้งรางจ่ายกระแสไฟฟ้า ผมขยับเข้ามานะครับ บริเวณด้านใต้ของสถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองคลิปนี้ก็จะพามาดูการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ บริเวณแยกลำสาลี ก็จะมีสถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ทับซ้อนกับ รถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีใต้ดินนะครับชื่อสถานีแยกลำสาลีเหมือนกัน ก็เป็นทางขึ้นลงของสถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อเลยกับรถไฟฟ้าสายสีส้มบริเวณซอยรามคำแหง 56 ตรงนี้ผมมองดูแล้วมีบันไดธรรมดานะไม่มีบันไดเลื่อนแล้วก็มีลิฟต์โดยสาร สถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ตั้งอยู่บริเวณแยกลำสาลีด้านฝั่งทิศใต้บนถนนศรีนครินทร์ก็จะมีจุดขึ้นลงทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ในฝั่งขาออกของถนนศรีนครินทร์ก็จะอยู่ซอยรามคำแหง 56 แล้วก็บริเวณ ธนาคารกรุงไทย ในส่วน ในฝั่งขาเข้าของถนนศรีนครินทร์ก็จะอยู่บริเวณซอยรามคำแหง 54 แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่บริเวณร้าน Not and Screw ด้านหน้านี้นะครับก็เป็น จุดเชื่อมต่อที่เขาจะเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีส้ม บริเวณซอยรามคำแหง 56 รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับสถานีแยกลำสาลีเนี่ยเขาจะมี ช่องทางเข้าออกค่อนข้างจะ หลายจุดนะครับมีทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน โดยจุดที่ 1 นะครับก็จะอยู่บริเวณซอยรามคำแหงซอย 97 ในจุดที่ 2 นะครับก็จะอยู่ในซอยรามคำแหงซอย 58/3 ในจุดที่ 3 ก็จะอยู่บริเวณซอยรามคำแหง 56 ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีแยกลำสาลี ในจุดที่ 4 นะครับก็จะอยู่บริเวณซอยรามคำแหง 93 และในจุดที่ 5 จะอยู่บริเวณซอยรามคำแหง 54 ก็เชื่อมต่อกับทางเข้าออกของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเหมือนกัน ทางเข้าออกที่ 6 นะครับ ก็อยู่บริเวณ ซอยรามคำแหง 91/1 มีทางเข้าออกค่อนข้างมากนะครับสำหรับ สถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีส้ม มาจากศูนย์วัฒนธรรมนะครับไปมีนบุรี โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็มีจุดเริ่มต้นนะครับเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าวแนวเส้นทางก็มุ่งไปตามถนนลาดพร้าวจนถึงแยกบางกะปิแล้วเลี้ยวขวานะครับไปทางทิศใต้ตามแนวถนนศรีนครินทร์เชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่สถานีแยกลำสาลีแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ที่สถานีหัวหมาก จากนั้นก็วิ่งไปตามถนนศรีนครินทร์ผ่านทางแยกพัฒนาการแยกสวนหลวงแยกศรีอุดมจนถึงทางแยกศรีเทพา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปทางทิศตะวันตกตามแนวถนนเทพารักษ์สิ้นสุดที่บริเวณแยกเทพารักษ์ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสำโรง รถด้านล่างนะครับก็เป็นถนนศรีนครินทร์นะครับในฝั่งขาเข้า รถก็มารอไฟแดงบริเวณแยกลำสาลี สำหรับตัวสถานีนะครับตอนนี้ก็มีการติดตั้งระบบต่างๆเรียกว่าแทบจะหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้จำหน่ายตัวอัตโนมัติแล้วก็ในส่วนด้านบนนะครับราวกันตก ที่กั้นชานชาลากับขบวนรถไฟฟ้า ตอนนี้นะครับ ที่เร่งมากๆเลยก็จะเป็นพวกระบบ รางจ่ายไฟฟ้ากับทางเข้าออกสถานี จะเห็นนะครับด้านนี้ยังไม่มีการติดตั้งรางจ่ายกระแสไฟฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้จะวิ่งไปแยกบางกะปิ มองไกลๆนะครับมองไกลๆด้านนู้นนะครับที่รถเมล์ก็จะเลี้ยวไปทางแยกบางกะปิตรงนี้เป็น จุดขึ้นลงที่ 6 นะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม บริเวณซอยรามคำแหง 54 ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มนะครับสถานีแยกลำสาลีนะ ตรงนี้เป็นทางเข้าออกที่ 5ซึ่งมีการติดตั้งนะครับมุงหลังคาติดตั้งกระจกแล้วนะครับด้านข้างก็เป็นกระจก
วางกำแพงตกแต่งภายในสถานี
ตรงนี้นะครับเลยไปหน่อยด้านขวามือจะเป็นจุดขึ้นลงของ สถานีแยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อจริงๆนะครับ บางสถานีเนี่ยเราจะเห็นว่า เวลาเชื่อมต่อกันนะครับรถไฟคนละสายเนี่ยบางทีเดินกันทิ้ง 200-300 เมตรเลยก็มีนะ อันนั้นลำบากมากๆเลย ผมมองดูแล้วหลายจุดเลยนะรถไฟฟ้าเนี่ยพูดตรงๆเลยนะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุเลย
มาก็เป็น
ถ้าจะให้ดีนะครับควรจะทำจุดเชื่อมต่อที่เป็นแบบไร้รอยต่อจริงๆนะครับอย่างตรงเนี้ยนะ
ทางขึ้นลงของรถไฟฟ้า
คือเชื่อมต่อกันแบบเดินลงมาแล้วก็ต่อกันไปเลยนะครับไม่ต้องเดินสกายวอล์กยาวๆแบบ200 เมตรบ้าง300 เมตรบ้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับคาดจะเปิดให้บริการได้ในปี 2566 ค่าโดยสารนะครับเริ่มต้นที่ 14 บาทและสูงสุดไม่เกิน 42 บาท ความก้าวหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองณสิ้นเดือนมิถุนายน 2565 งานโยธา 94.18% งานระบบไฟฟ้า 93.22% ภาพรวมการก่อสร้าง 93.77% ผมอยู่ในฝั่งขาเข้านะ ตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นลงนะครับ ข้างๆร้าน Not and Screw ฝั่งตรงข้ามก็จะมีนะครับ ตรงนั้นก็จะตรงกับ ด้านหน้าของธนาคารกรุงไทย ตอนนี้ก็มีการนะครับติดตั้งชิ้นส่วนนะบันไดแล้วก็บันไดเลื่อนบันไดธรรมดานะครับ เส้นทางวิ่งนะครับด้านท้ายสถานีตอนนี้ก็มีการติดตั้งรางจ่ายกระแสไฟฟ้ามาถึงแล้ว นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับงานก่อสร้างบริเวณแยกลำสาลี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ